ก็อยู่จริงนี่คือเอจริงไง นี่ไงไงไง นี่ไง
<laughs> โอ้ยเนาะ
พ่อเราเนี่ย
กำลังจะหาบ้านสักหลัง
พ่อ พ่อจ๋าไปทำไมพ่อไม่นอนกับแม่แม่มีบ้าน ทำไมพ่อไม่กลับไปหาแม่
กินข้าวแล้วจะอาบน้ำค่ะ มัมมัมค่ะ จ๋าลูก
พ่อ
จ๋า พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
ลูกจ๋า
ปะปะ
ปะอะไร
ปะปะ
ปะแปะ ผู้ใดสอนมาครับว่าปะแปะ ปะแปะ
พ่อ
นี่ค่ะ
พ่อหนูทำเอง
จู
นี่
แซ่บหลาย
พ่อ
จ้า
พ่อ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  ลูกเอาชุดนิ้ว
รูปชูนิ้วสู้ๆ
สิ
FC ให้กำลังใจไงคะ
เอาเกีย
อร่อยมาก แซ่บหลาย อยู่ออฟฟิศพี่น้องชีวิตออฟฟิศผมมีบ้านอยู่ <laughs> ผมมีบ้านอยู่ร่องรอย
พ่อเล็บฟังอ่ะ พ่อคือน้ำ
ล่องลอยนะคะทุกคนผมตอนนี้ผมล่องลอยอยู่ กำลังจะหาบ้านสักหลัง
พ่อ พ่อพ่อจ๋าไปทำไมพ่อไม่นอนกับแม่แม่มีบ้าน
อะไรนะลูก
แม่มีได้แม่
พ่อแต่พ่อก็ไปลูก
ทำไมพ่อ
ถ้าว่างพ่อก็ไปลูก
ไม่กลับไปหาแม่
เดี๋ยวก็กลับไปลูก ก็กลับไปว่างๆตอนว่างๆไงคะ
ตอนนั้นนะหนูร้องไห้หาแม่ใช่ไหมแม่ให้ แม่บอกว่าพ่อก็มาลาหาแม่
เหรอ
ยายหนูร้องไห้หนูก็ร้องไห้หาแม่ ก็อยู่จริงนี่คือเอจริงไง นี่ไงไงไงนี่ไง
<laughs> โอ้ยเนาะ
พ่อเราเนี่ย
เอากินข้าวลูก คำถามเด็กหน่อยเนาะสู่กับ น้ำตาไหลย้อนนั่นบ่ได้อีหยังเดซิเดี๋ยวบอกความไรเดียงสาของเขานะความไรเดียงสา ความไรเดียงสา ว่างๆเดี๋ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันได้เพราะว่าพ่อก็มาทำงานแม่ก็ทำงานในตาก็มีทั้งพ่อมีทั้งแม่เข้าใจไหมลูกในแต่มีพ่อด้วยมีแม่ด้วย แต่บางทีก็อาจจะอยู่คนละที่ โอเคไหมคะ